โอ้ยจังว่ามาแล้วจังลิน เอาแล้ว
ใส่จานเนาะเก็บ ปู
วันแล้วจังลินได้ยินบ่วันแล้วจังลิน เอาโทรศัพท์เจ้านี่ไปสากนี่เอาโทรศัพท์นี่ไปสากนี่
มันมัด สบายดียามเย็นเด้อเห็ดใส่สวนกินกันแหละสมเจ้าพก จากหมึกจากกุ้ง
เอาสายสากลูกมาสาก
ฮอนดอกลูกซีนตีนไก่มีครบอันนี้เรากำลังเห็ดน้ำซุป กุ้งกับเครื่องโล พักเต็มกระซามจ้ามาเด้อมาเด้อไปยากำลังอนำ กำลังเคี่ยวแจ่วเคี่ยวกำลังเคี่ยวน้ำซุป ตัวปลาสีเพชรเด้อ
เฮ็ดแล้วมันจังแซ่บ
สีหอม ร้อนๆพอแห้งกินร้อนๆนะสมเจ้ามาเด้อกินใส่สวนนำกัน อืมปีกไก่เฮา กุ้งเฮา ผักเฮากำลังกำลังเตรียมพร้อมจ้ามามาพยายามมากินนำกัน
นี่นี่เด้ โอ้ก็มันก็ว่าสิเก็บใส่ ผักห่มอะไรก็พอแล้ว อุ้ยโอ้โห เขียวจังเด้ โอ้โห แยกมองอยู่มองนอนเลยมันก็นอนอยู่ในห้องกูก็นอนอยู่นอกกับเจวิน ก็ อ๋อน้ำไหลโจกๆลง ขนาดว่าเห็ดแซ่บและเห็ดแซ่บและเห็ดอะไรโจกๆลง เอาผ้ามันมาอัดใส่มันซุก
บ่เอาลงเด้อร้อนเธออยากจังเอาลงเด้อกูก็บ่อยากเด้อร้อนกูบ่ได้ค่อยกินเด้อ ตักลงแกนี่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวนอนมา
อืมผักหอมมันสุกไว
พอพอ เดี๋ยวมึงดิ
กุ้งมันสดเลยเอาขึ้นโลดมันจังบ่เหี่ยวอืม
พอพอ สบายดีสบายดีเด้อสบายดีตอนกำลังค่ำๆจุมเจ้าสบายดีหมดทุกคนมามากินเสฉวนนำกันคลิปแต่มื้อวานนี่ถ่ายแต่มื้อวานนี่ยังบ่ทันเอาลงมื้อนี้มีโอกาสและอาบน้ำอาบในเรียบร้อยเลยจิตใจก็เริ่มเย็นเลยก็เลยสิมาเอาคลิปลง <laughs> มื้อวานนี่อากาศร้อนร้อนตะเว็นตกดินแล้วยังร้อนอยู่ซุมเจ้าแต่ก็บ่ได้เป็นอุปสรรคต่อการกินจ้าเฮาพากันมากินเสฉวนร้อนๆเผ็ดๆขิวๆกินยามใดแซ่บยามนั้นเปลี่ยนจากหมูกระทะมาเป็นเสฉวนแล้วเด้อทุกคนย่อมมีโอกาสทุกคนย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากหมูกระทะมาเป็นเสฉวนซุมเจ้าแต่ว่าเสฉวนนี่ก็ได้ซื้อหลายเติบแล้วอันนี้หมดประมาณห้าร้อยบาทซื้ออยู่ตลาดแลงเมื่อวานพากันไปตลาดแลงแต่บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ซุมเจ้าเบิ่งซื้อหมดห้าร้อยบาทพาเด็กๆไปกินกะแล่มแล้วก็เลยไปซื้อแนวมาเฮ็ดเสฉวนกินกินสองคนได้ซุมเจ้าน้องกับเอื้อยเกิดมามีแต่กินกับกินทิมน้อยร้อยลีลากับเควินอินดี้ก็พากันกินแต่กุ้งฮอทดอกแล้วก็เห็ดแนวอื่นน่ะแม่แม่กับป้ากินอืมอันนี้ผักขมบ้านเขาเอิ้นผักขมเด้อซุมเจ้าเด้อข้อยผู้หนึ่งได้ที่มักกินผักผู้ใดที่เห็นน่ะนะข้อยกินเสฉวนดุๆแม่นข้อยมักกินผักซุมเจ้าผักนี่แม่นเมนูหลักๆของข้อยล่ะที่ข้อยกินเป็นเฝอก็กินผักส่วนหลายเป็นคนมักแบบกินหยังก็ตามแต่ต้องมีผักคือตำบักหอกบักหุ่งนี่ก็ต้องมีผักกับโลดคันบ่มีก็กินบ่แซ่บมันเป็นจั่งซั้นสองเอื้อยน้องกินก็สิมีหลายอย่างอยู่ได้มีกุ้งสดแล้วก็กุ้งแป้งแล้วก็มีฮอทดอกเหลืองแล้วก็มีลูกชิ้นปลาเห็ดเข็มตีนไก่ผักขมผักกาดมื้อนี้บ่มีผักบ๊งเด้อมื้อนี้เด้อว่าจะไปซื้อผักบ๊งแล้วแหนมเบิ่งผักเจ้าของซื้อมาแต่ตลาดนี่คือหลายแหละก็เลยอย่าซะพากันนั่งกินอยู่เรือนน้องข้อยพากันเฮ็ดกินสองเอื้อยน้องลูกหลานก็บ่ได้กินพอพิลึกดอกเขาสิกินหลายไปซังมันอันน่ะรสชาติมันอยากออกขิวๆเผ็ดๆแหน่เขาก็กินบ่ได้หลายดอกส่วนหลายก็สิป้ากับแม่นี่ล่ะกินสองคนกินกินไปกินมาก็คือเห็นนี่แหละซุมเจ้าไผสิกินหลายกะดากะดอเนาะกินอิ่มแล้วก็พอบ่ได้โลภมากบ่ได้โลภาได้กินอิ่มแล้วก็พอบ่หมดก็เอาไว้กินมื้อหน้าเฮ็ดเพื่อมื้อหน้าอะซื้อหยังก็คือกันบ่แม่นได้ซื้อพอบ่แม่นได้ซื้อแต่พอกินคาบเดียวเหลือฮอดกินมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นซุมเจ้าเอ้ยพากันซื้อน่ะมันตาจั่งหัวเควินอินดี้ก็มาเลยจักเพิ่นย่างมาแต่ไสเออบ่แม่นเนาะคิดว่าหลานข้อยเขามาซื้อเครื่อง ข้อยก็สิซดเอาน้ำเก๊กฮวยไปนำซุมเจ้าแก้ร้อนแก้ร้อน ข้างเรือนเขาเปิดตู้ข้อยก็เลยพากย์เสียงเอา เขากินเลี้ยงเขาผูกแขนปีใหม่ข้อยบ่ได้ไปหลิ้นไสปีใหม่ซุมเจ้าเอ้ย มันร้อนมันแดดข้อยบ่อยากไปคือบ่ไปโลดในจิตในใจนี่ ตัวใดอยากไปข้อยจั่งสิไป ตัวใดบ่อยากไปข้อยก็บ่ไปสิเฮ็ดเซยอยู่บัดนี้ ตักให้ทิพน้อยแล้วก็ให้เควินอินดี้อันนี้ซุมเจ้าเอ้ยเพิ่นพากันอาบน้ำแล้วแล้วสองอ้ายน้อง ทิพน้อยลอลีลาก็ใหญ่แล้วเด้อ ออกมาอยู่นำแม่เฒ่าอยู่บ้านแล้ว ตากแดด ลิ้นไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่จนแหล่จนกำทิพน้อยลอลีลากะใหญ่แล้วเด้ซุมเจ้าเอ้ยลูกข้อยก็สี่ปีปลายแล้วสิฮอดห้าปีละฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้แหน่เด้อ กุ้งนี่สิให้เด็กน้อยเด้อกุ้งนี่เด้อผู้ใหญ่ก็กินไปแล้วยกหนึ่ง กุ้งนี่เอาลงยกสองสิต้มให้เด็กน้อยเด็กน้อยเขามักกุ้งสิต้มให้ทิพน้อยลอลีลากับเควินอินดี้ข้อยเอากระตุ้นบังนะเมียนมันข้อยบังน้ำเก๊กฮวยเขาเด้อซุมเจ้าเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี้ใดจิบๆเล็กน้อยนิดนึงบ่ได้จิบหลายดอก ผู้เดียวกินกินสองสามจอกกินพอแบบมีแรงบ่ได้กินหลายพอพิลึกพิลั่นดอกปีใหม่ฟ้าใหม่ก็บ่ได้ไปไสลงไปหลิ้นนำหมู่กินเสฉวนทิศนี่กินเสฉวนสองมื้อแล้วซุมเจ้า กินกับหมู่แล้วก็กินกับครอบครัวเจ้าของ มื้อสมมาแม่น่ะก็เฮ็ดข้าวปุ้นกินก็กินบ่หมดกินข้าวปุ้นจับเดียวเฮ็ดข้าวปุ้นเต็มหม้อแซ่บแซ่บหากินบ่หมดอย่างต่ำก็ต้องสิบปลายคนซาวคนบ่ซ้ำนะจั่งหมดน้ำข้าวปุ้นน่ะข้อยก็เลยละตักน้ำข้าวปุ้นน่ะใส่ตู้เย็นเมี้ยนไว้กินมื้อหน้ามื้อนี้กินเสฉวนอีกแหละกินเสฉวนนี่ก็กินบ่ได้หมดดอกบ่หมดก็เอาไว้กินมื้อหน้าคิดจั่งซั้นซุเจ้า อากาศก็ร้อนร้อนหน้าก็เหลื่อมเหลื่อมหน้าข้อยบ่ได้ทาหยังเด้อซุเจ้าเด้อทาแต่เซรั่มแล้วก็กันแดด กินไปนำเหงื่อย้อยไปนำเนาะเห็นได้อากาศมันร้อนจักสิว่าจั่งใดร้อนร้อนว่าคือว่าแซ่บได้อากาศร้อนร้อนกินแนวร้อนร้อนพัดคือว่าแฮ่งแซ่บแกะกุ้งให้เด็กน้อยก่อน เควินอินดี้กับทิพน้อยลอลิลาก็ซ้อสอแม่น่ะกินหัวมัน <laughs> เด็กน้อยน่ะกินกับโตมัน ปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่เรือนอยู่ซานบ่ได้ไปไสแดดมันร้อน ข้อยบ่มักอากาศมันร้อนไปแล้วมันตากแดดแล้วมันแดดมันไหม้แดดมันเลีย สีผิวมันก็สิอ่ำสิก่ำไป ก็เลยตัดปัญหาตอนนั้นไปซะบ่ไปไสอยู่เรือน ตอนอยากอยากไปจึงไป ตอนใดบ่อยากไปแล้วก็บ่ไป หมู่คู่เขาก็ชวนอยู่ แต่ว่าเราบ่ได้ไป กินเหล้ากินเบียร์ก็บ่เก่งคือเพิ่น กินได้อยู่แต่กินบ่หลาย กินมาจอกมาแจก คันกินหลายคืออันน่ะ ผู้เพิ่นมักกินเหล้ากินเบียร์น่ะก็สิไปดอก เพื่อความบันเทิงเพื่อความม่วนเนาะ แต่อันนี้เราผัดกินเหล้ากินเบียร์บ่เก่งคือเพิ่น ก็เลยว่าอย่าแหละอยู่เรือนอยู่ซานซะ กับอีกอย่างช่วงปีใหม่น่ะอยู่บ้านข้อย อันน่ะมีคนเสียมีคนตายหั้นนะ ก็เลยบ่ครึกครื้นปานใดอยู่ต่อหน้าเรือนน้องข้อยเลย คันว่าบ่มีคนเสียคนตายก็สิเปิดเพลงฟังอยู่ดอก อันนี้ก็บ่ได้เปิดเพลงฟัง เขาส่งสการเขายังเงียบฮ้อยพู้นจึงได้เปิดได้ คันเราสิเปิดก็เกรงใจเขาเนาะ เขาโศกเขาเศร้าเจ้าผัดสิม่วน ก็เลยอย่าซะ มีแต่พากันไปกินหั้นน่ะวังอื่น เรือนหมู่อยู่วังอื่น อยู่เรือนน้องก็บ่ได้กิน เสฉวนน่ะกิน กินอิ่มไวเด้อซุมเจ้าเด้อ กินแป๊บหนึ่งก็อิ่มแล้ว บ่ได้เป็นคือกัน ลองเบิ่งแหมกินแบบร้อนร้อนเวลาร้อนร้อนหั้นนะ คือข้อยนี่เบิ่งกะต้นกะโตข้อยนี่คือกินหลายแต่จริงข้อยบ่ได้กินหลายใด ข้อยกินน้อยเดียว มื้อนี้แฮ่งเต็กกะอากาศนะพิลึกพิลั่นมาเลยซุมเจ้า อากาศบ้านเราเนาะ ร้อนแท้ร้อนว่า ขนาดกลางคืนนี่ก็ยังร้อนร้อนอีหลี อีหลอร้อนอ้าวแท้อ้าวว่า พัดลมเอาบ่อยู่เด้ออากาศยามเดือนสี่เดือนห้า อากาศบ้านเราเดือนสี่พัดลมเอาบ่อยู่ คันบ่อยู่ร่ม ต้องแม่นแอร์ลูกเดียว แอร์นี่มันโอเคผ่าน แต่พัดลมนี่บ่ผ่าน มันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้อากาศแฮ่งร้อน แฮ่งอยู่บ่เป็น กินไปจ่มไป อากาศมันร้อน ได้ขากล้องใหม่ซุมเจ้าเอ้ย อ้าย อ้ายเขยฝากมาให้ ขากล้องแบบเราใช้หั้นแหละไป มื้อนี้หากินไปเช็ดน้ำขี้มูก <laughs> เช็ดขี้มูกขี้หูน้ำตาไปนำ <laughs> เจ้าเอ้ย โอ้ ทีมน้อยลอลีลากับเควินน่ะก็ซ้อสอกับกล้องแม่ เขย่าโต๊ะเขย่าตั่งอยู่กล้องก็สะเทือนไปนั่นนี่แหละสุเจ้ามีลูกน้อยเนาะจักสิว่าจั่งใด อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อช่องข้อยก็เป็นแนวนี้แหละแค่บ่ได้ติดตามช่องข้อยมาก็คือสิรู้ สบายสบายสบายไปหมด จนบ่พิถีพิถันจนแบบธรรมดา ถ่ายของถ่ายคลิปก็ถ่ายไปธรรมดาเจ้าเอ้ยถ่ายไปตามมีตามเกิด อืม ถ่ายชีวิตประจำวันเท่านี้แหละไปสบายสบายสบายเกิน สบายจนว่าอีแนวใดก็ได้นะแนวใดก็ได้สบาย อืม กินไปนำเสร็จขี้มูกไปนำ กุ้งสุกแล้วสลาวให้นะเด็กน้อยก็ไปให้มันเย็นแล้วไปให้แม่มันปอกให้เขา กินไปกินมาก็อยากอิ่มแล้วเด้อ รู้สึกว่าตีนไก่มื้อนี้บ่แซ่บหรือว่าเป็นนำเราบ่มักบ่ ข้อยก็บ่ปานใดได้กับตีนไก่ได้ กับแนวอื่นก็โอเคอยู่แค่ตีนไก่นี่รู้สึกแบบบ่อยากเห็นบ่ซื้อมาแล้วก็แบ่งเมี้ยนอีกครึ่งหนึ่งบักหลายๆนะในถุงยางนะกินบ่ได้หมดได้ แบ่งเมี้ยนไว้กินมื้อหน้า มื้อใดอยากแล้วก็พากันกินอีก มื้อใดบ่อยากก็ยัดใส่ตู้เย็นเมี้ยนส่วนหลายก็สิกินแต่ผักเอาผักลงอีกแล้วได้ มันกินง่ายเนาะ ผัก แค่เราลวกสุกแล้วมันก็บ่อืดแค่เราลวกบ่สุกน่ะมันอยากอืดได้ซุมเจ้า เขาเปิดเพลงเสียงดังข้อยลงมาพากย์เสียงเอายกอีกก่อนเด้อยกเก๊กฮวยอีกก่อนเย็นชื่นใจพี่น้อง <laughs> ถ้าอยากหัว กินบ่ได้หลายดอกสองจอก กินผู้เดียวเนาะ น้องมันก็บ่ได้กิน เห็นบ่ยังครึ่งกระถุงบักใหญ่หนึ่ง ขนาดแบ่งเมียนแล้วได้หั้นใด ข้อยมักแผ่นเต้าหู้นี่นะเต้าหู้แผ่นเหลืองๆนี่ซุมเจ้าข้อยมักมักได้แผ่นเต้าหู้อันนี้มันกินง่ายมันอ่อนมันนิ่ม เวลาเรากุ้ยกับแจ่วมันก็แซ่บ ผู้ใดมักกินเสฉวนน่ะสิรู้ดอกเนาะมันต้องครบเครื่อง ครบเครื่อง เรื่องแบบ เกี่ยวกับอาหารจีน ฟังอย่างหนึ่งกับเสฉวนกับภาษาจีนนะซุมเจ้า คนจีนนี่มักกินแบบเนี้ย ข้อยเห็นในช่องคลิปคนจีนนะ ไผสิคิดว่าสิมาระบาดอยู่ลาวเรา คนลาวเราก็มักกินเสฉวน กินใส่หม้อ หม้อไฟฟ้านี่แหละมันจั่งสบาย มันทันใจซุเจ้า กินใส่เตาถ่านจักควันนำหูนำตา กินใส่หม้อไฟฟ้านี่บ่ต้องเติม มีแต่ว่ามันร้อนมันสุกเรียบร้อยแล้วเราก็มอดเมี้ยน อยากเปิดก็เปิดใหม่สบายข้อยว่า ใส่เตาไฟน่ะมันแบบควันไฟหั้นนะ บางเทื่อถ่านมันมอดแล้วก็ขี้คร้านเติมอีก ควันไฟเข้าหูเข้าตาก็แสบหูแสบตา ผู้ใดที่เป็นต้อนี่ต้องหลีกเลี่ยงเด้อควันโดยเฉพาะข้อย คือว่าละบ่ได้สนใจหยังเลยเอาไปมาแล้ว เสร็จอีกแล้วได้ <laughs> เอาอันกระโปรงทิพน้อยลอลีลามาเช็ด เอากระโปรงลูกมาเช็ด <laughs> อันบ่มีแพร กินมายุมายะเนาะสุเจ้าเนาะเบิ่งไปเบิ่งมากะ อย่าว่าแต่ข้อยเด้อแต่ข้อยก็บ้านๆชาวบ้านคนชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละซุมเจ้าเอ้ย คันข้อยเป็นคนนั่นน่ะไปซื้อเองน่ะข้อยสิมักซื้อแผ่นเต้าหู้หลายๆ อันนี้น้องข้อยก็ไปนำกันแต่ว่าข้อยบ่ได้ลงไปซื้อน้องข้อยไปซื้อ เอาเงินให้มันแล้วมันก็ไปเลาะซื้อเอง ข้อยมีแต่มาล้างมาเฮ็ดสู่มันกิน คันข้อยไปซื้อน่ะข้อยสิซื้อแผ่นเต้าหู้หั้นหลายหลายแต่เส้นร่อนน่ะข้อยบ่มักปานใดเดะ บ่ค่อยกินคันบ่อีหลีอีหลอ ซี้นดาดคือกัน บ่ค่อยกินร่อนเด้อกินซี้นดาดกะ เสฉวนก็คือกันส่วนหลายก็บ่กิน กินแต่ตอนกินแต่เต้าหู้กินแต่ผัก น้ำซุปอันนี้ข้อยก็ถอกลงคืนเด้อซุมเจ้าบ่ได้ซด น้ำซุปตัวนั้นมันเหลือในถ้วยนะข้อยว่าสิถอกลงคือเก่า บ่ได้ซดก็เลยถอกลงคือเก่า แต่ข้อยตัดภาพออกแล้วซุมเจ้า บ่ได้ถ่ายให้ซุมเจ้าเบิ่ง น้ำซุปนี่ส่วนหลายเราบ่ได้ซดดอก ส่วนหลายเรากินแต่ตอนมันกินแต่แบบกลิ่นมัน รู้สึกเมื่อยเมื่อยเจ้าเอ้ย พากย์เสียงไปนำก็เมื่อยไปนำ มันอากาศร้อน ข้อยมุนมัดอยู่แต่ห้องก็ค่าไฟแพง เดือนนี้ก็ยังบ่ได้จ่าย จักสิเฮ็ดหยังอยู่ล่ะล่ะ ผู้ใดมีเวียกมีงานมีทางไปก็บอกข้อยแหน่เด้อ เลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่น้อบ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย ลูกก็บ่ได้หลายคนดอก เฮ็ดได้ซะมันผัดเพื่อสิใหญ่บ่แม่นง่าย สมัยกับพ่อกับแม่เรามาตกสมัยเรานี่มันคนละสมัย มันเลยแบบเลี้ยงยาก เด็กน้อยก็เปลี่ยนไปเนาะ เปลี่ยนไปทุกรูปแบบ แต่แม่แต่พ่อเฮาเลี้ยงลูกเจ็ดแปดคนใหญ่ เฮาลูกผู้เดียวก็ อีลากอีเรือนี่แหละเพิ่นว่านะ สิบคนพ่อแม่เลี้ยงได้ลูกนะ แต่แม่ พ่อแม่ผู้เดียวลูกเลี้ยงบ่ได้ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้นี่เด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย